ครับสวัสดีครับ เราต้อนรับสมาชิกทุกคนในสัมมนา Covenant Orientation ก็คือการรื้อฟื้นคำสัญญาที่เรามีอยู่ในการเป็นสมาชิก CFC คำว่า Covenant ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือพันธสัญญา ก็ไม่เหมาะที่จะใช้ใน CFC เพราะว่าพันธสัญญานั้นถ้าเราพลาดขึ้นมามันก็เป็นบาปเนาะแต่ Covenant ของ CFC ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะแปลเป็นว่าคำสัญญาในการเป็นสมาชิก CFC นะครับคำสัญญาก็คือเป็นข้อตกลง หรือเป็นข้อตกลงศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเราตกลงกับ CFC และจริงๆแล้วเราตกลงในฐานะที่เป็นลูกชายที่น่ารักลูกสาวที่น่ารักขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยผ่านทาง CFC เพราะฉะนั้นคำว่า Covenant ใน CFC นั้นสำคัญนะครับ แต่ไม่ได้เทียบกับพันธสัญญาเพราะถ้าเราพลาดได้ข้อข้อใดข้อหนึ่งของห้าข้อก็ไม่ใช่บาปนะครับก็ให้ชัดเจนในเรื่องนี้ในเริ่มต้นนะครับเพื่อให้เราไม่ต้องเกรงกลัวว่าเอ๊ะทำไม CFC เนี่ยก็เหมือนศาสนาจักรใหม่ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตั้งคำสอนใหม่นะครับแต่เป็นการฟื้นฟูชีวิตคริสตชนในครอบครัวคาทอลิกนะครับจริงๆแล้วความเชื่อที่เรามีอยู่นั้นสืบต่อเนื่องจากความเชื่อของชาวยิวเข้ามาจากพันธสัญญาที่พระเจ้ามีต่ออับราฮัมนะครับก็คือพระองค์จะสร้างประชากรพิเศษโดยเฉพาะนะครับที่พระองค์จะรักเอ็นดูดูแลตลอดเวลาและประกาศจากประชากรนั้นจะเป็นบุตรหลานขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงนะครับเป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์เป็นประชากรที่พระเจ้าเลือกสรรโดยเฉพาะนะครับแยกส่วนออกจากประเทศทั้งปวงที่อยู่บนแผ่นดินนะครับเราเราก็เห็นว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนาะ ชาวยิว ดูเหมือนว่าเป็นผู้วิเศษจริงๆนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของเอ่อวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของการแพทย์ในเรื่องของการพัฒนาชีวิตมนุษย์นะครับ ชาวยิว เป็นผู้นำโดยหลักหลายๆจุดหลายๆประเด็นนะครับ อาจจะเป็นชาวยิวฝรั่งเศส ชาวยิวเยอรมันชาวยิวรัสเซีย ชาวยิวอเมริกันหรืออังกฤษ แต่เป็นชาวยิวนะครับ เพราะฉะนั้น เราเห็นว่าพระเจ้า ได้รักชาวยิวชาวอิสราเอลเป็นพิเศษจริงๆ แต่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์นะครับที่ผ่านมา พันธสัญญานั้น พิเศษ เพราะ พระเจ้าตั้งอิสราเอลนั้น เป็นประชากรที่พระเจ้าเรียกสรร ในโอกาสเดียวกัน เมื่อพระเยซู ได้เข้าพิธี ล้าง นะครับพิธีล้าง ที่เราตอนนี้เรียกว่าเป็นศีลล้างบาปนะครับ พระเยซูก็ไม่มีบาป ยอห์นบัพติสตายังทักนะครับ โอ้ทำไมต้องพระองค์มามาก่อให้ ข้าพเจ้า ทำพิธีนะจริงๆแล้วพระองค์ก็ต้องทำให้ แก่ยอห์นต่างหาก แต่พระเยซูก็บอกว่าทำอย่างนี้ซะก่อนนะครับเพื่อเป็นความชอบธรรม ให้ดำรงอยู่ โดยสิ้นล้างบาปเราเอง ก็เป็นประชากรพิเศษที่พระเจ้าเรียกสรรตามพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในตรงนี้ความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่นัก และเรียกร้องการตอบสนองมาจากเราพี่น้องนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นไทยเป็นอีสาน เป็นลาวเป็นอะไรก็แล้วแต่ คนที่เราจะเป็นคนไทยเราเป็นคน ที่พระเจ้าเรียกสรรแต่เรียกว่า พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและเราก็เป็นบุตรหลานของพระเจ้า ความผูกพันนี้ เรียกร้อง การตอบสนอง พระองค์ได้สัญญาว่าพระองค์จะเป็นพระเจ้าของเรา และเราจะเป็นบุตรหลานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในความผูกพันที่มีความลึกซึ้งขนาดนี้ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงยุคของเราจนถึงสิ้นพิภพ นะครับ ความผูกพันนี้ มั่นคง อยู่ถาวร เพราะผู้ที่ให้สัญญา อยู่ตลอดนิรันดร นะครับ ทำให้ข้อตกลง คำสัญญาที่เรามีอยู่นั้น โดยผ่านทาง CFC นั้น มีส่วนศักดิ์สิทธิ์ ในการตกลงและในการทำสัญญา จริงๆก็สัญญาไม่ใช่ยากที่เดียวนะครับ หนึ่ง เราก็ต้องรู้จัก รัก และรับใช้พระเจ้า ก็เป็นสิ่งที่นักบุญเปาโลเขียนถึง ให้เจ้าเอเฟซัสนะครับ และมาติงเราเช่นเดียวกัน ให้เรารู้จัก รัก และรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เรามองไม่เห็น เราจะรักพระองค์ยังไง เราก็ต้องรักพี่น้อง นะครับ สอง พันธสัญญานี้รักองค์พระผู้เป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้อง นะครับ เป็นพันธสัญญาหลัก ที่เรามีความเชื่อนั้น นะครับ และถามว่าพี่น้องของเราคือใคร พี่น้องของเราไม่แปลกนะครับไม่แปลกหน้า นะครับพี่น้องของเราก็คือที่นั่งข้างๆเราตลอดเวลา รวมชีวิตกับเราตลอดเวลา ก็คือสามีภรรยาคู่สมรสของเรานั่นเองนะครับ และครอบครัวลูกหลานของเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้น เพราะฉะนั้นครอบครัวของเรานั้น เป็นส่วนหนึ่ง ของคำว่า เพื่อนบ้าน หรือ สมาชิก ที่เราต้องรัก เอ็นดูเคารพตลอดเวลา นอกจากรักองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วและรักพี่น้องครอบครัวของเราเอง เราก็ต้องดำเนินชีวิต อย่างเป็นผู้ชอบธรรม เพราะพระเจ้าเรียกให้เรามาอยู่ในบนเส้นทางความศักดิ์สิทธิ์ ความชอบธรรมนั้นไม่ใช่เราจะมีมโนธรรมเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่า เราจะตามตามในสิ่งที่ให้คนอื่นอยากจะให้ทำแก่เรานะครับ แต่เราก็ต้อง รัก และรักที่ไม่ใช่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นะความรักไม่ใช่เป็นผู้ชอบเท่านั้นเองนะครับชอบหน้าชอบเคารพชอบคุยชอบ สังสรรค์ชอบสังคมด้วยนะ แต่เราก็ต้องรักจากใจจริง เพราะเราก็ต้องดำเนินชีวิต อย่างเป็นผู้ชอบธรรม เพื่อให้โลกทั้งโลกเห็น เรามีความรักและมีความเชื่อ นะครับ ความเป็นผู้ชอบธรรมนั้น และไปอยู่บนเส้นทางความศักดิ์สิทธิ์นั้น เพราะเราเป็นประชากร ไม่ใช่ที่พระเจ้ารักอย่างเดียว เป็นประชากร ที่พระเจ้าใช้ได้ ใช้ได้ยังไงครับ เราแต่ละคนบุคคลแต่ละคน ครอบครัวแต่ละครอบครัวของเรานั้น ก็เป็นตัวแทนพระพรของพระเจ้าสู่ผู้อื่น เราก็ต้องเข้าใจที่ว่าครอบครัวดี สังคมจะดี หมู่บ้านของเราก็จะดี วัดของเราก็จะดี สังคมทั่วๆไปในโลกก็จะดี เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในระดับครอบครัว ในกรณีครอบครัวแตกแยก เริ่มต้นสามีภรรยาคุยกันไม่รู้เรื่องและแตกแยก ครอบครัวไม่ดี สังคมไม่ดี ครอบครัวไม่ดี ต่อเนื่องวัดก็ไม่ดีสังคมตัวๆไปก็จะไม่ดีตามไปด้วย เราก็ต้องเป็นประชากรหมู่คณะ ที่พระเจ้าใช้ได้ ใช้ได้ในการแพร่ธรรมใช้ได้ในการแบ่งปัน ใช้ได้ในการเป็นสักขีพยานความรักของพระเจ้าบนโลก เพื่อให้มนุษย์ทุกคนรู้จักพระองค์ พระเยซูเรียกร้องให้เรา มาเป็นความสว่างและเชื้อแป้งเนาะ ในประวัติศาสตร์นักบุญมัทธิว เราเป็นแสงสว่างและเป็นเกลือในโลก สมัยก่อน หรือเราพวกเราอาจจะเข้าใจผิดเนาะ ว่า ความสว่างของเรามาจากพระอาทิตย์มาจากแสงแดด ถูกไหมครับ แต่อย่าลืมถ้าเราอ่านปฐมกาลบทที่หนึ่ง พระเจ้าสร้างพระอาทิตย์ในวันที่สามครับ ในวันที่สาม แต่พระเจ้าสร้าง สิ่งสร้างทั้งปวง โดยตรัสว่า ขอให้มีแสงสว่าง และความสว่างเกิดขึ้น ในวันที่หนึ่ง ความสว่างมี แต่พระอาทิตย์พระเจ้าสร้างในวันที่สามครับ แปลกใจไหมครับ ให้อ่านปฐมกาลบทที่หนึ่งให้ดี นะครับ ความสว่างมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เหมือนพระเยซูพูดนะครับ มนุษย์ไม่ได้อยู่ด้วยชีวิตมาจากขนมปังมาจากอาหาร แต่มาจากพระวาจาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คำหมายความว่าชีวิตเราครับ มีสองส่วน มีร่างกาย และมีวิญญาณที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราเลี้ยง ร่างกายของเราโดยอาหารนะครับการพักผ่อนนะครับกินยาเวลาป่วย นะครับ แต่วิญญาณของเรา เราหล่อเลี้ยงยังไงครับ แล้วก็ไปวัดไปวา ไปวัดในวันอาทิตย์ รับศีล มหาสนิท และรับศีลอื่นๆตามระยะตามความจำเป็น นะครับ ทำให้เราเห็นว่า สองส่วนของชีวิตนั้น มีความหมายมีความสำคัญเท่ากัน เพราะสองส่วน ร่างกายและวิญญาณ ร่างกายของเราเวลาเรา ตายไปแล้วมันก็ลำบากในแผ่นดิน แต่วิญญาณของเราไปไหน เราก็ไม่รู้นะครับ โดยความเชื่อเราหวังว่าเราจะไปอยู่กับพระเจ้า ใน พันธสัญญาที่พระเจ้าตั้งขึ้น กับชาวอิสราเอลนั้น เป็นพันธสัญญาที่ถาวร หมายความว่าไม่เปลี่ยนแปลง เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าจะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เรา และเราจะเป็นประชากรของพระเจ้า มีความหมายยังไงในพันธสัญญานี้ ในพระคัมภีร์เล่มเก่า เราจะเห็นว่าอิสราเอลรุ่งเรือง ตลอดเวลาที่อิสราเอลนั้นเคารพรักนับถือพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายๆครั้งที่ชาวอิสราเอลลืม หรือทำความผิด หรือไปเคารพรูปเคารพ หรือไปแต่งงานกับตรง ที่ไม่ใช่เป็นชาวยิวไม่ใช่เป็นชาวอิสราเอล และนับถือ พระเจ้าเทียมของของ คู่สมรสนั้น หรือไปอยู่เป็นดินอื่น และเคารพ รูปเคารพ เจ้าเป็นดินของของของ ประเทศนั้น ปรากฏว่า อิสราเอลล่มละลาย กลับมาเป็นทาส คำว่า พันธสัญญา สูญเสีย พันธสัญญาพลาด และพันธสัญญาไม่มี ในอิสราเอลต่อไป แต่พันธสัญญานั้นดำรงอยู่ตลอดเวลา เพราะพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง ความรักของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง ความเอ็นดู ความกรุณา ของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง และในที่สุด พระเจ้าจะไถ่กู้ อิสราเอลอีกครั้งหนึ่งตลอดเวลา พระเจ้า จะอยู่กับ ประชากรพิเศษของพระองค์ตลอดเวลาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะความรักของพระเจ้านั้น มีอยู่ตลอด ความรักของพระเจ้านั้นอยู่ตลอดนิรันดร ให้เรายึดมั่นในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งจำเป็น ที่เราก็ต้องรู้จัก รัก และรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะรักรับใช้ ผู้ที่เราไม่รู้จักอย่างไร นะครับก็มีหลายวิธีซึ่งจะพูดในสัมมนานี้นะครับ ความผูกพันนั้นเลี้ยงเราเลี้ยงด้วยชีวิตภาวนาชีวิตภายใน และการอ่านพระคัมภีร์ต่อเนื่อง ตลอดเวลาทุกวันนะครับ ทุกครั้งไม่ใช่ตลอดเวลาทุกครั้งนะครับสม่ำเสมอไม่ใช่ตลอดเวลาสม่ำเสมอ เพราะ ความผูกพันนั้น เราก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยไฟวิญญาณ ในจิตวิญญาณที่เรามีอยู่นะครับ เด็กทารก เติบโตตามธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ แต่อย่าลืมว่า เราก็ต้องป้อนนม ป้อนอาหารนิ่ม นะ จนกระทั่งสามารถเด็กสามารถกินอาหาร ที่แข็งแรงปกติ นะครับ และเด็กก็เติบโต ตามธรรมชาติ ของเขา วิญญาณของเราจะเจริญชีวิตเจริญเติบโต ในชีวิตภายใน ชีวิตภาวนา พระวาจาของพระเจ้า และการดำรงชีวิตตามพระวาจานั้น เราไม่สามารถ หล่อเลี้ยงวิญญาณ โดยการกินขนม กินอาหารอาหารเช้าอาหารบ่าย อาหารเย็นนะครับ ชีวิตไฟวิญญาณก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยพระพรประหารสถานที่มาจากพระเจ้า เราจะรู้เราอยู่ในเส้นทางความชอบธรรมความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ถ้าเราดำเนินชีวิต ตามตามพระวาจาของพระเจ้า และเราจะเป็นประชากร ที่พระเจ้าใช้กันได้ ในการเผยธรรม ในการดูแล เพื่อนพี่น้องของเราที่เรารักเคารพ และเราก็ต้องรักซึ่งกันและกัน ในที่สุด เราจะเป็นประชากรเป็นหมู่คณะใน CFC ที่พระเจ้าจะใช้ได้ นะครับ เราจะเรียนรู้เป็นระยะระยะ CFC นั้นจะมีสัมมนาทุกสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะครับ เรามีเขาเงียบประจำปี เรามีการ อบรมพัฒนาผู้นำ เพื่อนำกลุ่มย่อยกลุ่มบ้านที่เรามีอยู่ เรามีประชุมกลุ่มบ้านในหมู่บ้านในระดับหมู่บ้านในระดับครอบครัวของเราเป็นระยะระยะ เพื่อให้เราเราเจริญชีวิตในไฟวิญญาณ ยิ่งอยู่ในโลกปัจจุบันของเรา การประจนล่อลวงมันก็มีเต็มตลอดรอบด้านของเรา เราเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราไม่สามารถให้ ดำรงชีวิตอย่างปกติในไฟวิญญาณได้ เราจะเจริญชีวิตส่วนหนึ่ง ในวัดในวันอาทิตย์ และในชีวิตภายในที่เรามีอยู่ แต่ในโอกาสเดียวกัน CFC เสนอ CFC จะมีสัมมนาต่อเนื่องเพื่อให้เราเจริญชีวิตไม่ว่าในเรื่องความรู้ แต่ในความศรัทธาเท่านั้นแต่ในเรื่องของชีวิตกลุ่ม ให้เรารวมชีวิตกับครอบครัวคริสตชนอื่นๆ กับคู่สมรสอื่นๆ ที่มีความเชื่ออันเดียวกัน เพื่อให้เราดำเนินชีวิตและเดินทางในเส้นทาง อันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์ตั้งไว้โดยผ่านทาง CFC การชีวิตกลุ่มนั้น ขึ้นอยู่จากข้อตั้งใจ จากคำสัญญาที่เรามีอยู่ ต่อพระเจ้าโดยผ่านทาง CFC ข้อตั้งใจนั้นระบุ นะครับ อยู่ใน Covenant Card นะครับที่เรามีอยู่นั้นนะ เดี๋ยวจะแปลเป็นภาษาไทยยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้เราเตือนในแต่ละวันเนาะ เราจะสร้างครอบครัวอย่างไร ที่อยู่ในเส้นทางบนความชอบธรรมและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์ ก็ มีชีวิตภาวนามีชีวิตภายใน มีอันพระคัมภีร์พระวาจา เพื่อเป็นทิศทางของชีวิต อันพระคัมภีร์นะครับไม่ต้องเข้าใจ ก็ให้เชื่อและจะเข้าใจ นะครับ ถ้าเราสงสัยก็ถามพ่อ ตามหัวหน้ากลุ่มบ้านนะครับ ให้เขาอธิบายอะไรที่เราไม่เข้าใจ ขอให้ครูคำสอนมาแบ่งปันคำสอน หรือ ให้เรา เข้าใจลึกซึ้งในสิ่งพระคัมภีร์กำลังสอนเราอยู่ การมีชีวิตกลุ่มใน CFC มันก็มีโครงสร้าง นะครับเรามีกลุ่มบ้านนะครับ ในกลุ่มบ้านนั้นอยู่ในระดับหมู่บ้านอยู่ในระดับวัด แต่ในหลายๆกลุ่มหลายๆหมู่บ้านหลายๆวัด เราจะมีเรียกว่า unit และ chapter นะครับ ในตรงนี้เราจะมีโครงสร้างเพื่อให้การเจริญชีวิตภายในของเรานั้นต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีการอบรมต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อให้ formation เพื่อให้การหล่อเลี้ยงชีวิตภายในของเรานั้นดำรงอยู่ตลอดเวลา นะครับ ในโครงสร้างนั้น ต้องยอมว่า เราก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเช่นเดียวกัน หัวหน้ากลุ่มบ้านหัวหน้ากลุ่มนะครับหลายๆกลุ่มนั้น ก็ต้องเจริญชีวิตมากกว่าสมาชิกธรรมดาทั่วๆไป นะครับ เราก็ต้องเป็นตัวอย่าง ที่ดีให้คนอื่นเพราะ เราจะเป็นผู้นำเขาไปสู่พระเยซูคริสต์ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงกว่าคนสมาชิกธรรมดา และเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนในชีวิตภายใน ชีวิตกลุ่มของเรานั้นสะท้อนภาพ ความความเชื่อความศรัทธาที่เรามีอยู่ต่อพระคริสต์ นะครับ ขอให้ฟังต่อเนื่องการอบรมนะครับ เราจะภาวนายังไง ในส่วนตัวในครอบครัว และร่วมกับลูกหลานเพื่อว่าเป็นตัวอย่างให้เขา เราจะมี ชีวิตภาวนายังไงกับในหมู่บ้านนะครับซึ่งทำอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเวลาเทศกาลกุมภาพฤษภาตุลาที่เราสวมรูปกรรมในวัดพร้อมๆกันในหมู่บ้านพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกันความศักดิ์สิทธิ์นั้นเราก็ต้องพยายามอบรมลูกหลาน ของเรานะครับ เริ่มต้นในครอบครัวเริ่มต้นในบ้าน เพื่อให้ชีวิตกลุ่มชีวิตภาวนาของเรานั้นดำรงอยู่และต่อเนื่องและเจริญเติบโตพร้อมๆกัน เพื่อให้ถวาย